สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงพญามารเนี่ยภาพแรก ๆ ที่เข้ามาในหัวเลยก็คือ เทวดาองค์ใหญ่ๆใช่ไหมครับ ที่มาขวางพระพุทธเจ้าตอนจะตรัสรู้
ใช่ค่ะ ภาพจำนั้นค่อนข้างชัดเจนมากเลยนะคะ
แต่เคยสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะทำไมเทวดาที่มีฤทธิ์ขนาดนั้นถึงต้องมาทำหน้าที่แบบนี้ หรือว่าจริง ๆ แล้วคำว่ามารในพุทธศาสนาเนี่ยมันอาจจะมีความหมายที่กว้างกว่านั้น กว้างกว่าแค่บุคคลคนเดียว
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าเบื้องหลังภาพจำที่เราคุ้นๆกันเนี่ย มันมีมิติทางธรรมที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ
วันนี้เราก็เลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวของพญามารกันนี่แหละครับ ทั้งในมุมของตัวตนตามตำนานที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แล้วก็ในฐานะที่เป็นเหมือนอุปสรรคทางธรรม ที่อาจจะอยู่ใกล้ตัวเรามากๆกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
ค่ะ โดยเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้ก็อ้างอิงมาจากข้อเขียนเรื่อง ถอดรหัสพญามาร อุปสรรค 5 ประการสู่การตรัสรู้นะคะ
ใช่ครับ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือจะมาทำความเข้าใจกันให้ชัดๆ ไปเลยว่าพญามารคือใครกันแน่ แล้วถ้ามองตามหลักธรรมเนี่ยมารมีกี่ประเภทกันแน่ แล้วความหมายจริง ๆ ที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังเรื่องผจญมารอะไรพวกเนี้ยมันคืออะไรกันบ้าง
ค่ะ เพื่อให้เราเห็นภาพรวมที่มันชัดเจนขึ้น เข้าใจมากขึ้นนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวตนพญามารที่คนส่วนใหญ่มักจะอ้างถึงกันก่อนเลย ในพุทธประวัติเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเป็นท้าววัสวัตตีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ท้าวสวัตตีท่านเป็นผู้ปกครองสวรรค์ชั้นที่ 6 ที่ชื่อว่าปรนิมิตวสวัตตี
อ๋อ ปรินิมิตวสวัตตี
ค่ะ ซึ่งเป็นชั้นที่สูงสุดเลยนะคะ ในบรรดาสวรรค์ที่เป็นกามภพ
ครับผม
แล้วสวรรค์ชั้นนี้ก็มีความพิเศษคือเทวดาในชั้นนี้เนี่ยเขาสามารถเนรมิตสิ่งที่อยากได้ ปรารถนาอะไรก็เนรมิตขึ้นมาเองได้เลย
โห สุดยอดเลย
ค่ะ แล้วท้าวสวัตตีก็คือผู้ที่เป็นใหญ่ที่สุดในชั้นนั้น ก็คือเต็มไปด้วยความสุขอำนาจในเรื่องกามคุณอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ทีนี้มันมีคำถามหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยครับ คือในภพภูมิที่มันสูงกว่าสวรรค์ขึ้นไปอีกเนี่ย ก็ยังมีพรหมโลกอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ รูปพรหมอรูปพรหม
ซึ่งสถานะของพรหมจริง ๆ ก็สูงกว่าเทวดาด้วยซ้ำแต่ทำไมท้าวสวัตตี ถึงไม่เคยได้ยินว่าไปขัดขวางพรหมบ้างล่ะครับทำไมเหมือนพุ่งเป้ามาที่พระพุทธเจ้าหรือว่าคนที่จะพยายามพ้นจากกามภพเป็นหลักเลย
อ๋อ คำตอบมันอยู่ที่ขอบเขตอำนาจของท่านนะคะ
ขอบเขตอำนาจ
ค่ะ คืออำนาจของท้าววสวัตตีในฐานะพญามารเนี่ย มันจะจำกัดอยู่แค่ในกามภพ
อ๋อครับ
กามภพก็คือ โลกมนุษย์เรา แล้วก็สวรรค์อีก 6 ชั้น ที่สิ่งมีชีวิตในภพนี้ยังมีความผูกพันยังยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสที่มันน่าพอใจอยู่
เหมือนเป็นอาณาเขตปกครองของท่าน ว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้พวกพรหมทั้งหลายเนี่ยท่านไปเกิดในภพที่สูงกว่านั้น คือเป็นรูปภพหรืออรูปภพซึ่งมันเป็นผลมาจากการบำเพ็ญฌานสมาบัติ
ครับผม
ซึ่งในสภาวะของฌานเนี่ยจิตมันจะระงับความยินดีในกามคุณ หรือที่เรียกว่ากามฉันทะไปแล้ว คือเป็นการระงับไปชั่วคราวนะคะ
อ๋อ เหมือนกับว่าก้าวข้ามพรมแดนที่พญามารจะดูแลไปแล้ว
เปรียบเทียบแบบนั้นได้เลยค่ะ เหมือนพรหมได้ก้าวออกจากอาณาเขตที่พญามารจะใช้อำนาจโดยตรงได้แล้ว ท่านก็เลยไม่สามารถไปขัดขวางด้วยวิธีแบบเดิมๆที่ใช้ในกามภพได้
อืม เข้าใจแล้วครับ
แต่ก็ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่า การเป็นพรหมเนี่ยก็ยังไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสารนะคะ
อ๋อ ครับครับ
ค่ะ ยังอยู่ในภพภูมิหนึ่ง แค่ว่าพ้นจากอำนาจเรื่องกามคุณของพญามารไปชั่วคราวเท่านั้นเอง
กระจ่างเลยครับ แสดงว่าพญามารที่เราได้ยินกันบ่อยๆ เนี่ย จริง ๆ ก็มีขอบเขตอำนาจของท่านเหมือนกัน ไม่ได้ครอบคลุมไปทั้งหมด ทีนี้พอพูดถึงเรื่องนี้ มันก็โยงไปอีกประเด็นหนึ่งที่ว่ามารไม่ได้มีแค่ตนเดียว จริง ๆ แล้วตามหลักธรรมเนี่ย มารมีกี่ประเภทครับ
ในทางธรรมนะคะ เทวปุตตมารหรือมารที่เป็นเทวบุตร อย่างท้าววสวัตตีที่เราพูดถึงกันเนี่ย ซึ่งท่านเป็นตัวแทนที่เด่นชัดที่สุดนะคะ อันนั้นน่ะเป็นแค่หนึ่งในมารห้าเท่านั้นเองค่ะ
โอ้โหมีถึง 5 เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งมารทั้ง 5 นี่แหละ คือภาพรวมของอุปสรรคสำคัญสำคัญที่คอยขัดขวางความดี หรือขัดขวางการหลุดพ้นออกจากสังสารวัฏค่ะ
มีอะไรบ้างครับ พอจะสรุปให้เห็นภาพรวมคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ มาร5อย่างที่เป็นอุปสรรคในวัฏสงสารนะคะ ก็คือ 1 คือกิเลสมารอันนี้ถือว่าเป็นตัวร้ายที่สุดเลยค่ะ
กิเลสในใจเรานี่เอง
ใช่ค่ะ โลภโกรธหลง ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่นต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ ตัวแรก 2 คือขันธมาร
ขันธมาร
ค่ะ ก็คือร่างกายและจิตใจหรือขันธ์ห้าของเรานี่แหละค่ะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่มันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ทำให้เราไปยึดว่าเป็นตัวเราของเรา
อ๋อ ครับครับ
3 คือมัจจุมารก็คือความตายค่ะ
ความตาย
ค่ะ ที่มันมาตัดโอกาสที่เราจะได้ทำความดี หรือปฏิบัติธรรมให้ต่อเนื่องไป
4 คือ
อภิสังขารมาร
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือกรรมแล้วก็การปรุงแต่งกรรม ทั้งที่เป็นกรรมดี ปุญญาภิสังขาร หรือกรรมชั่ว อปุญญาภิสังขาร หรือกรรมที่เป็นกลางๆ อเนนชาภิสังขาร ที่มันส่งผลให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดไปในภพภูมิต่างๆ ไม่จบไม่สิ้นค่ะ
อ๋อ การเวียนว่ายตายเกิดนี่เอง
ค่ะ และสุดท้ายตัวที่ 5 ก็คือ เทวปุตตมาร
นี่ครับที่เราคุ้นเคยกัน
ใช่ค่ะ คือมารที่เป็นเทพบุตร อย่างเช่นท้าววสวัตตี ที่คอยมาขัดขวางผู้ที่ทำความดี ไม่ให้ออกจากกามภพ เพราะว่าท่านก็หวงอำนาจหวงบริวารของท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นภาพเลยครับว่าอุปสรรคมันมารอบด้านจริงๆ ทั้งข้างในตัวเราเอง แล้วก็ปัจจัยภายนอกด้วยแล้วมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยคือ แม้แต่ท้าวสวัตตีเองเนี่ยที่เป็นเทวปุตตมารเป็นมารตัวที่ 5 ก็ยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของมารประเภทอื่นด้วยอย่างนั้นเหรอครับ
อันนั้นคือความจริงที่น่าสนใจมากค่ะ คือถึงแม้ท่านจะเป็นใหญ่ในสวรรค์ชั้น 6 มีฤทธิ์มากนะคะ แต่ท่านก็ยังไม่หลุดพ้นจากวัฏสงสาร
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นท่านก็เลยยังถูกมารประเภทอื่นคุมอยู่เหมือนกันค่ะ
ถูกมารตัวไหนควบคุมบ้างครับเนี่ย
อย่างน้อยๆเลยนะคะ ก็ 3 อย่างค่ะ คือท่านยังอยู่ภายใต้ขันธมาร
อ๋อเพราะยังมีกายทิพย์มีขันธ์ห้า
ใช่ค่ะ ยังมีขันธ์ห้าที่ไม่เที่ยง แล้วก็ยังอยู่ภายใต้มัจจุมาร เพราะว่าพอหมดอายุไข เทวดาท่านก็ต้องตายเหมือนกัน
อืม อืมจริงด้วย
ค่ะ และที่ชัดเจนมากๆเลยก็คือท่านอยู่ภายใต้กิเลสมาร
กิเลสมาร ยังไงครับ
ก็คือความยึดติดในอำนาจของท่านเอง ความสุขแบบทิพย์ๆแล้วก็ความหวงแหนในอาณาเขตในบริวารของท่านนั่นแหละค่ะ
โอ้โหเข้าใจแล้วครับคือถึงจะเป็นมารตัวที่5แต่ก็ยังหนีไม่พ้นมารตัวที่1คือกิเลสตัวที่2คือขันธ์5แล้วก็ตัวที่3คือความตายอยู่ดีเป็นภาพที่ซ้อนกันอยู่อย่างนี้นี่เอง
เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ และจุดที่มันเชื่อมโยงกันอย่างน่าสนใจก็คือ ถึงแม้ว่าเทวปุตตมารมารตัวที่5เนี่ยจะถูกมารตัวอื่นควบคุมอยู่นะคะ แต่ท่านก็จะใช้ฤทธิ์อำนาจของท่านเองนั่นแหละ แล้วก็ไปอาศัยกิเลสมารมารตัวที่1ที่มันมีอยู่ในใจของคนอื่น
อ๋อไปใช้กิเลสในใจคนอื่นเป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ ใช้เป็นเครื่องมือในการล่อลวงบ้าง ยั่วยวนบ้างหรือบางทีก็ข่มขู่ เพื่อจะดึงคนเหล่านั้นไม่ให้หลุดพ้นไปจากกามภพซึ่งเป็นอาณาเขตที่ท่านห่วงแหนอยู่ อย่างที่เราเห็นในเรื่องราวตอนที่พระพุทธเจ้าผจญมารนั่นแหละค่ะ
เป็นความเชื่อมโยงที่แบบซับซ้อนแต่ก็ลงตัวมากๆนะครับทำให้เห็นภาพเลยว่าปัญหาเรื่องมารนี้มันเกี่ยวพันกันไปหมดเลย ทีนี้มาถึงอีกประเด็นหนึ่งที่อาจจะเคยได้ยินคนถกเถียงกันบ้างหรือมีการตีความต่างกันไปบ้างนะครับคือตกลงแล้วพญามารที่มาผจญพระพุทธเจ้าเนี่ยคือท้าวปรนิมิตวสวัตตีจริงๆหรือว่าเป็นแค่สัญลักษณ์หรือเป็นแค่ชื่อตำแหน่งอะไรแบบนี้ครับเหมือนเคยได้ยินว่าในคัมภีร์ก็กล่าวถึงต่างกันไป
ประเด็นเนี้ยเราอาจจะต้องพิจารณาจากแหล่งข้อมูลนิดนึงนะคะ คือถ้าเราไปดูในพระไตรปิฎกซึ่งถือเป็นคัมภีร์หลักเลยเนี่ย โดยเฉพาะในส่วนที่เรียกว่ามารสังยุตนะคะ ท่านจะใช้คำว่ามารหรือเทวปุตตมารเป็นหลักเลยค่ะ
อ๋อใช้คำกลางๆ
ใช่ค่ะ ไม่ได้ระบุชื่อว่าเป็นท้าววสวัตตีแบบชัดเจน จะเน้นไปที่บทบาทหรือหน้าที่ของมารที่มาขัดขวางธรรมมากกว่าค่ะ
อ่า คือเน้นว่าทำอะไรมากกว่าระบุว่าเป็นใครชัด
ประมาณนั้นเลยค่ะ ส่วนการที่ระบุว่าเป็นท้าวสวัตตีเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากอรรถกถา
ๆ อรรถกถาคือคัมภีร์อธิบายพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นคัมภีร์รุ่นหลังที่มาอธิบายขยายความพระไตรปิฎกอีกที แล้วก็มาจากคติความเชื่อในสายเถรวาทที่สืบทอดกันมา ท่านผู้รจนาอรรถกถาท่านก็เชื่อมโยงให้เราเข้าใจง่ายขึ้น ว่าเทวปุตตมารที่มาผจญพระพุทธเจ้าในครั้งนั้นน่ะ ก็คือท้าวสวัตตีนี่แหละ เพราะท่านเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในกามภพซึ่งเป็นอาณาเขตที่มารต้องการจะรักษาเอาไว้
อ๋อ เหมือนกับเป็นการช่วยให้คนเรียนคนศึกษาเห็นภาพชัดเจนขึ้น แต่ทีนี้บางคนอาจจะมองว่า เอ๊ะ การตีความจากอรรถกถาที่มาทีหลังเนี่ย มันจะน่าเชื่อถือเท่ากับที่ระบุหรือไม่ระบุในพระไตรปิฎกเลยไหมครับ
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ แต่ว่ามันก็มีหลักฐานแวดล้อมอื่น ๆ ที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งช่วยสนับสนุนการตีความของอรรถกถาอยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบทสวดที่เราน่าจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว อย่างบทพาหุงมหากา หรือบทพุทธชัยมงคลคาถาค่ะ
อ๋อ บทพาหุงเหรอครับ มีอะไรในบทพาหุงที่ช่วยยืนยันเรื่องนี้ครับ
ค่ะ คือหลายคนอาจจะคิดว่าแค่คำว่า มารังที่แปลว่า ซึ่งมารในบทแรกของพาหุงเนี่ย มันอาจจะยังสรุปได้ชัดเจนขนาดนั้นใช่ไหมคะ
ครับครับ ก็แค่บอกว่ามารเฉย
ใช่ค่ะ แต่จริง ๆ แล้วการตีความมันมาจากคำขยายที่ตามมาด้วยค่ะ ซึ่งคำขยายพวกเนี้ยมันบ่งบอกลักษณะเฉพาะของมารตนนั้นได้ค่อนข้างชัดเจนเลย
ๆ มีคำขยายอะไรที่น่าสนใจบ้างครับ ในบทพาหุง
มีจุดสำคัญที่ชี้เฉพาะเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือ ท่อนที่ว่า พาหุงสหัสสัมพินิมิตสาวุธันตัม
อ๋อ ท่อนนี้
ค่ะ ที่แปลว่า มารผู้เนรมิตแขนตั้ง1,001พร้อมทั้งอาวุธครบมือคำว่าอภินิมิตที่แปลว่า เนรมิตขึ้นเป็นพิเศษเนี่ย มันไปสอดคล้องกับชื่อสวรรค์ชั้น ปรนิมิตวสวัตตี
อ๋อ ชื่อสวรรค์ที่แปลว่าเนรมิตได้เอง
ใช่ค่ะ ที่แปลว่าสวรรค์ชั้นที่เทวดาสามารถเนรมิตสิ่งที่ปรารถนาได้เอง มันก็ชี้ไปถึงความสามารถพิเศษของเทพในชั้นนี้ หรือผู้ที่เป็นใหญ่ในชั้นนี้นะคะ
ครับผม
และที่ชัดเจนยิ่งไปกว่านั้นอีกนะคะ ก็คือส่วนที่ว่า ครีเมขลัมอุดิตโคโรม ครีเมขลังเนี่ยหมายถึงช้างชื่อคิริเมเขอหรือครีเมเขอ ซึ่งตามเรื่องราวในอรรถกถานี่คือ ช้างทรงประจำตัวของพญามารเลยนะคะ ที่ท่านขี่มาเพื่อจะผจญพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ
โห ระบุชื่อช้างเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ การที่ระบุชื่อช้างทรงที่เป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวขนาดนี้เนี่ย มันก็ถือเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างหนักแน่นมากค่ะ ที่จะเชื่อมโยงไปถึงตัวตนของท้าวสวัตตี ตามที่อรรถกถาอธิบายไว้
โอ้โห ไม่เคยสังเกตเลยครับว่ามีรายละเอียดแบบนี้ซ่อนอยู่ในบทสวดที่เรา สวดกันอยู่บ่อยๆ ทั้งเรื่องความสามารถในการเนรมิตที่เชื่อมกับชื่อสวรรค์ แล้วก็ชื่อช้างทรงประจำตัวเลย
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าเรามองภาพรวมทั้งหมดนะคะ รายละเอียดพวกนี้ในบทสวดพหุงเนี่ย มันก็เปรียบเหมือนเป็นรหัสเล็ก ๆ ที่ช่วยยืนยันการตีความของอรรถกถา แล้วก็คติของเถรวาทว่า มารที่พระพุทธเจ้าท่านทรงเอาชนะด้วยทานบารมีในครั้งนั้น ก็คือท้าวสวัตตีผู้ปกครองกามภพที่พยายามจะมารักษาอำนาจแล้วก็เขตแดนของตนนั่นเองค่ะ
ชัดเจนเลยครับทำให้เข้าใจที่มาที่ไปของการระบุตัวตนพญามารแล้วก็ความเชื่อมโยงกับคัมภีร์ต่างๆ ได้ดีขึ้นมากเลยครับ เอาละครับ เราก็ได้เจาะลึกเรื่องราวพญามารกันมาพอสมควรแล้วนะครับ ตั้งแต่เรื่องตัวตน เรื่องอำนาจ ไปจนถึงประเภทต่างๆ ของมารตามหลักธรรม ทีนี้ทั้งหมดนี้มันบอกอะไรกับเราครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้สนใจศึกษา หรืออาจจะปฏิบัติธรรมอยู่ครับ
ค่ะ แก่นสำคัญที่เราน่าจะสกัดออกมาได้จากการทำความเข้าใจเรื่องมารทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือการตระหนักว่าอุปสรรคในการเข้าถึงธรรม หรือว่าการจะทำความดีให้มันถึงที่สุดเนี่ย มันไม่ได้มาจากแค่บุคคลภายนอกอย่างเทวปุตตมารเท่านั้นนะคะ
ครับ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นมากๆ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญอยู่ตลอดเวลา ก็คือมารทั้ง 5 โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิเลสมารคือกิเลสในใจเราเองนี่แหละค่ะ
อืม
แล้วก็อภิสังขารมารคือเรื่องของกรรมและการปรุงแต่ง ที่มันคอยผูกมัดเราไว้กับสังสารวัฏไม่ให้หลุดพ้นไปได้ง่าย ๆ
สรุปก็คือศัตรูตัวจริงหรืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดก็อยู่ข้างในตัวเรานี่เองใช่ไหมครับ
ตรงประเด็นนั้นเลยค่ะ การที่เราเข้าใจประเภทของมารทั้ง 5 เนี่ย มันก็เลยช่วยให้เรามีสติมากขึ้น แล้วก็มองเห็นอุปสรรคในการปฏิบัติของเราได้ชัดเจนขึ้นว่า เอ๊ะ ตอนนี้เรากำลังเจอกับมารชนิดไหนอยู่ แล้วเราควรจะรับมือกับมันยังไง
ครับผม
ชัยชนะที่แท้จริงหรือการบรรลุธรรมเนี่ย มันก็เลยหมายถึงชัยชนะเหนือมารและกิเลสทั้งหมดที่อยู่ในใจเรานี่แหละค่ะ ไม่ใช่แค่การไปเอาชนะเทพตนใดตนหนึ่งเท่านั้น
เป็นข้อสรุปที่ทำให้เห็นเป้าหมายของการฝึกฝนตัวเองได้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถาม ให้ลองเอาไปคิดตามกันดูเล่นๆสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
คือในเมื่อเราเห็นแล้วว่าขนาดพญามารผู้ยิ่งใหญ่มีฤทธิ์อำนาจมากมายบนสวรรค์เนี่ยก็ยังถูกผูกมัดด้วยความยึดติดในอำนาจในสุขสมบัติ ซึ่งมันก็คือกิเลสมารของท่านเองนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
ลองกลับมาพิจารณาดูในชีวิตประจำวันของเราดีไหมครับว่า เอ๊ะ มันมีความยึดติดเล็กๆ น้อยๆ อะไรบ้าง ที่อาจจะกำลังทำหน้าที่เป็นมารตัวน้อยๆ คอยขัดขวางความก้าวหน้าทางจิตใจ หรืออาจจะขวางความสงบสุขของเราอยู่ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกตเลยก็ได้
อืม น่าสนใจค่ะ
แม้ว่าสิ่งที่เรายึดติดนั้นเนี่ย มันอาจจะดูเป็นเรื่องดีๆ หรือเป็นเรื่องปกติธรรมดามากๆ ในสายตาคนทั่วไปก็ตาม เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับที่จะลองกลับไปสำรวจใจตัวเองกันดู